สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษสรุปผลการปฏิบัติงาน ระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษร่วมกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ เวลา สิบสามนาฬิกา ร่วมพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาล พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณหน้าอาคารศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ ชั้นหนึ่ง ตำบลเมืองเหนือ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ เวลา สิบสี่นาฬิการ่วมประชุมรับมอบนโยบาย ณ ห้องประชุมศรีพุทเทศวร ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ ชั้นห้า ตำบลเมืองเหนือ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนายวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธาน ในวันเดียวกัน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ และวันอนุรักษ์มรดกไทย ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กู่แก้วสี่ทิศ ตำบลบ้านว่านคำ อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนายวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธาน วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมพิธีถวายราชสักการะ เนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนายวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธี วันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมกับชุดตรวจบูรณาการป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน และตรวจบูรณาการการป้องกันปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดศรีสะเกษ เข้าตรวจสถานประกอบกิจการ ในพื้นที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ จำนวน ห้า แห่ง มีลูกจ้างสัญชาติไทยจำนวน สามสิบสาม คน ผลการตรวจไม่พบประเด็นเข้าข่ายปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ไม่พบการใช้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย การใช้แรงงานเด็กผิดกฎหมาย และแรงงานบังคับ โดยคณะตรวจได้กำชับให้ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และได้ให้คำแนะนำผู้ประกอบกิจการ นายจ้าง ลูกจ้าง ปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมด้วยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ร่วมเยี่ยมให้กำลังใจและให้คำแนะนำแก่ชมรม To Be Number One ชุนกี ในการเตรียมการประกวดนำเสนอผลงาน ชมรม To Be Number One ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงงานผลิตเส้นก๋วยเตี๋ยว ชุนกี ตำบลโพนข่า อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนายนพ พงษ์พลาดิสัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธาน และตั้งแต่วันที่ สี่ ถึงวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ดำเนินการให้คำปรึกษา แนะนำ และรับคำร้องจากลูกจ้างจำนวนหนึ่งคน รวมสิทธิประโยชน์เป็นเงิน หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานจะได้ดำเนินการวินิจฉัยให้ลูกจ้างได้รับสิทธิตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานต่อไป ท่านสามารถติดต่อสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษได้ตามข้อมูลที่ปรากฏขึ้นนี้ได้เลยนะครับ